เฮ้ย ให้ตายเถอะ แทบจะไม่มีสีแดงเลยเฮ้ย ก็ตัวเองตังคนเดียวเหรอ ตาย เอาวะเอาวะ โป๊ะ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  โป๊ะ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  เฮ้ย อื้อหือ มือมีแต่เหงื่อ โคตรตั้งใจเล่นเลย มีเสิร์ช ไม่อยากใช้
แล้วเมื่อไหร่จะนอน
แอคโชว์ไปก่อนหนึ่งที อืม โธ่ แตกไปหนึ่ง แตกไปดีหัวยกดี อืมไม่วิ่งอ่ะโอ้ โอ้โห มือคันแล้วนะ มือคันละ เอออยากหัวโยกเองนะ เฮ้ย เราแป๊บอุ้ย โอ้โห ไหนเอ่ย อ้าว ถ้าเฉย
เนี่ยเนี่ยกางเกงจะหลุดไปนู่นแล้วเนี่ยเนี่ยยังไม่รูดเลย
อ้าว <laughs> อ๋อ นั่นมันแน่นกันไปเปล่า โอ้โหแล้วใครยิงมาเนี่ย โอ้จะสู้กับไอ้นี่ซะหน่อย มีคนเข้ามาแจมอีก ตัวเองตึงคนเดียวเหรอ ตาย ใช้ ยู เอ็ม พี ตามกันรัวๆ หัวเราะใส่ใคร หัวเราะใส่ใคร อืม หัวหัวเราะใส่ใครหัวเราะมั่ง หัวเราะใส่ใคร อย่าคิดว่าจะไม่มีท่าหัวเราะนะมีแค่สามท่านี่แหละเออ โอ้ย นึกว่ามันออกมาแล้ว อุ๊ยกระตุกกระตุก หัวแตกไปดีหัวแตกไปดี คนนี้เพิ่งเข้ามาเหรอเพิ่งเข้ามาก็อัดตัวไปก่อน โอ้โห คนเยอะเกินมือลวน โอ้โห โอ้โหวิ่งไปไม่ทัน เอาไงครับจังหวะนี้ ไม่ดูหรอกไปละ
เสร็จยัง
ยัง
เมื่อไหร่
อัดคลิปอยู่
อ๋อ
ลง YouTube อัดคลิปอยู่อย่าเพิ่งกวนแบบหนึ่ง ฮิฮิ เฮ้ยทำไมมันโดนวะ โอ้ <laughs> เอาลิ้ใส่คอแป๊บ โอเค มันตึงขึ้นเยอะเลย อ่ะ โอ้ เวลาใส่นี่ตรงคอทำไมมันตึงขึ้นวะทุกคน โอ้บอกนะ ฮึบ โอ้โห ไม่เข้าหัวแบบเน้นๆนะมันไม่เข้าเน้นๆนะ เข้าทีละทีละนิดทีละนิดสี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ย โอ้โหไม่เข้าหัวดี มันฝีมือผมจะขึ้นแล้วเนี่ย อ้าวไอ้นั่นออกไปแล้วเหรออู้ดีจังเลย โอ้โห ทำไม โกงเดินทะลุกำแพง โกงโกงโกงเดินทะลุกำแพง ไม่ต้องมีรหัสเล่นไม่เอา เอาใครวะ แตกไป น่าจะใส่ น่าผมน่าจะใส่อันนี้ตอนที่ผมถ่ายคลิปทุกวันนะเนี่ย โอ้โหแต่วันพรุ่งนี้ถ่ายไม่ได้แค่นั้น เพราะวันพรุ่งนี้ไปเรียนพิเศษไปแล้ว ไอ้หนีแป๊บอย่าเพิ่งมาเลยไอ้ มากันสอง โอ้ยเบื่อคนที่อยู่ข้างด้านบนมาก โอ้ อันนี้ส่งหัวใจ เราไม่ส่งหรอกสำหรับเราอะ หัวเราะอย่างเดียว สมหน้าไปจ้ะ <laughs> มีไหนวะ โอ้ จบเลย ไอ้นี่ไงเสื้อดำอีกว่ะโอ้ โอ้ ไม่อยากเละ